เก็บน้ำตาและการแสดงของเธอไว้เถอะ ต่อฉัน ไม่มีประโยชน์ เธอสามารถอยู่ที่นี่คืนนี้ แต่พรุ่งนี้เช้าเธอต้องออกไป ฉันไม่อยากเห็นเธออีก ฉันไม่อยากเห็นเธออีก ไม่ ฉันจะหาทางอยู่ที่นี่ให้ได้ ต้องมีลูกของเธออีกครั้งให้ได้ เสี่ยวเฉิงยังรอความช่วยเหลืออยู่ เฉินโจว ฉันหมดหนทางจริงๆ ขอร้องเธอ ช่วยฉันด้วยเถอะ การทรยศครั้งหนึ่ง คนที่ทำร้ายฉัน ทำไมฉันต้องช่วยเธอ ไม่คิดเลยว่าหนึ่งคู่มั่นทางธุรกิจของฉัน นั่นก็คือคนที่ผู้ชายจากความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน ลูกน้อย รอให้แม่บอกข่าวนี้กับพ่อ เขาต้องเซอร์ไพรส์แน่ สวัสดี สวัสดี ขอถามว่าเธอคือ ความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนแบบนี้ ผู้หญิงที่ช่วยเขาจากอันตราย ยังมีอีกหลายคน เธอแน่ใจไหมว่าจะแต่งงานกับเขา กู้เฉินโจว ทำไมเธอถึงโหดร้ายกับฉันแบบนี้ ฉันให้ทุกอย่างกับเธอ แต่เธอกลับไปมั่นกับคนอื่น ใช่แล้ว ฉันก็แค่หนึ่งในนั้น
我这次回国
ฉันกลับประเทศครั้งนี้
就是跟
ก็คือการยกเลิกการมั่นกับคุณ ใจดีมาก ฉันรู้แล้ว
少爷，
ท่านชาย
少爷，
ท่านชาย ท่านชาย
少爷，少爷，
ท่านชาย
小时候您被老爷的望月师
ตอนเด็ก ท่านถูกคนรักของท่านเจ้าข่มขู่ เป็นคุณหนูลินที่ผ่านมา
是林小姐弄安排保镖帮助
จัดการให้มีบอดี้การ์ดช่วยท่าน
您，从那时候就开始默默喜欢着
ตั้งแต่ตอนนั้น ก็เริ่มชอบเธออย่างเงียบๆคุณทำให้ตัวเองลำบากทำไม
你，就是
ท่านชาย ท่านชาย คนมา รีบไปส่งโรงพยาบาล
少爷，
ท่านชาย
仇秘书安排的线上会议准备开始，
การประชุมออนไลน์ที่จัดโดยชูเลขา เตรียมเริ่มได้แล้ว
您看。
ท่านดู เฉินโจว ช่วยฉันหน่อย
会议重
นัดประชุมอีกครั้ง ให้เธอ
收拾一下卧室。
จัดห้องนอนให้เรียบร้อย
是。
ใช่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  เฉินโจว ขอบคุณที่ช่วยฉัน แต่ตระกูลหลิน ฉันไม่ช่วย ช่วยก็ไม่ใช่เพื่อคุณ คุณ ขอบคุณคุณ ไม่ได้เหรอ แต่ฉันชอบที่จะใช้ร่างกายของคุณขอบคุณมากกว่า ฉันยินดีอย่างยิ่ง ช่วยฉันหน่อย ยี่เฉินโจ การยกเลิกการมั่นของคุณทำให้กู้เฉินโจเสียน้ำหน้าในเมืองท่า เสียหน้าอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงทำลายตระกูลหลินด้วยมือของเขาเอง ทำให้ลุงหลินกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ทำไมคุณถึงบอกฉันแบบนี้ คุณเป็นเลขาส่วนตัวของเขา คุณมีจุดประสงค์อะไร คุณมีจุดประสงค์อะไร กล่าวความจริงกับคุณ กู้เฉินโจเป็นคนที่ไม่แน่นอน แม่ของฉันเป็นคุณครูสอนที่บ้านของเขา เพราะว่าสำหรับเขานั้นค่อนข้างเข้มงวด เขาก็เลยใส่ร้ายแม่ของฉันว่าจับตัวเขา ดังนั้นหวานฉิง เป้าหมายของพวกเราคือเหมือนกัน หรือว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่หรือ แน่นอนว่าไม่มี ฉันจะไม่ปล่อยให้กู้เฉินโจหลุดมือไป เสี่ยวเฉิง แม่ไม่เชื่อใจผู้ชายคนนี้ แม่ต้องการหาความจริงด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการมีลูกอีกคนกับพ่อ ถึงจะช่วยคุณได้ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีพลัง งั้นก็ต้องใช้ความช่วยเหลือจากเขา ฉันจะติดต่อหมอที่เก่งกว่านี้ เพื่อรักษาเสี่ยวเฉิง ฉันจะช่วยคุณเข้าใกล้กู้เฉินโจ กฎของตระกูลกู้ หัวหน้าตระกูลที่กำลังจะขึ้น ต้องรักษาเครื่องหมายของหัวหน้าตระกูลให้ดี ห้ามสูญหาย ขอแค่คุณหาทาง ขโมยเครื่องหมายของหัวหน้าตระกูล กู้เฉินโจจะตายแน่นอน ได้ฉันจะเชื่อคุณ
我听你的。
กู้เฉินโจนี่คือสิ่งที่คุณเป็นหนี้ฉัน หากหลินหว่านฉิงไม่อยากไป ก็อย่าจับเธอให้กลับไปเลย ให้เธออยู่ต่อเธอ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเลียหลุง ไปตรวจสอบสถานการณ์ของตระกูลหลิน คุณปู่ ท่าน เฉินโจ ฉันไม่มีที่ไหนให้ไปแล้ว ให้ฉันอยู่ต่อได้ไหม ฉันได้พูดอย่างชัดเจนไปแล้วเมื่อคืน คุณต้องออกไป คุณต้องออกไป ฉันสามารถช่วยคุณทำความสะอาดได้ อาหารที่ฉันทำก็อร่อยดี
求求你了，
อย่าไล่ฉันไป สามารถอยู่ต่อได้ จากนี้ไปคุณต้องรับผิดชอบทำความสะอาดบ้าน ลีอาหลุง ลูก เอาถังน้ำ ไม้ม็อบนำมาหาให้ฉันหน่อย จะให้อยู่หรือไม่อยู่ เพื่อเบบี อยู่ แผน2เบบี ถ้าหญิงดีเริ่ม เฉินโจ ยกเท้าให้หน่อย กู้เฉินโจ ฉันไม่เชื่อว่าจะจับคุณไม่ได้ รายงานการทำงาน ดี คุยกันในห้องทำงาน คุณกู้ คุณดูสิ่งที่ฉันเพิ่งส่งให้คุณ ข้อมูลนี้เทียบกับข้อมูลเหล่านี้ กำไรสุทธิจากการลงทุนในปีนี้ เพิ่มขึ้น 10.% เมื่อเทียบปีต่อปี ฉันได้แก้ไขโครงการล่าสุดหลายๆโครงการ แล้วส่งไปยังอีเมลของคุณเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถดูได้ มีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนไหม ฉันจัดคนไปทำ ความกังวล คุณกู้ จินหลาน คุณอี คุณกู้ คุณได้ยินไหม คุณกู้ การประชุมวันนี้ถึงแค่นี้ก่อน เฉินโจ ฉันไม่หวังว่าจะได้อยู่กับคุณ แต่คุณสามารถ กอดฉันได้ไหม คุณแค่นี้ คุณต้องการแค่นี้เหรอ แค่มีเบบีสองเสี่ยวเฉิงก็จะมีชีวิตอยู่ ถูกเข้าใจผิดฉันก็ยินดี ไปรดน้ำที่สวน ช่างเป็นนางฟ้าจริงๆ สวัสดีครับแม่ อะไร พวกเขามาที่นี่อีกแล้ว คุณรอหน่อยนะฉันจะกลับมาเดี๋ยว เพลงไวโอลินนี้ ฉันเหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักแห่ง เธอเป็นอะไร เหมือนจะเป็นโทรศัพท์ของคุณนายหลิน เหมือนจะบอกว่ามีคนมาที่นี่ ไม่ได้ยินชัดเจน เป็นเรื่องยุ่งจริงๆ ไปเลยก็ดีแล้ว ตาไม่เห็นก็สะอาดดี โดนแล้ว คนยุ่งจริงๆ มีอะไรที่ฉันควรสนใจ คนยุ่งจริงๆ มีอะไรที่ฉันควรสนใจ ชูชู ชูฮาลินติง สถานการณ์ของตระกูลหลิน ภายใน10 นาที ฉันต้องการรู้ทั้งหมด
희미한 불빛 조용한 이곳을 지키네。
เร็วพูด เมื่อไหร่จะคืนเงิน เร็วพูดสิ ไม่รู้เหรอ วานฉิง แม่ วานฉิง ในที่สุดเธอก็กลับมา พี่ใหญ่ นี่แหละลูกสาวมหาเศรษฐีที่ล้มละลาย หน้าตาก็ไม่เลวนี่ เรื่องเงิน เราจะหาวิธีแก้ปัญหา พวกคุณออกไปก่อน พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ เราไม่สามารถให้เธอหลอกเราได้ พาเธอและผู้หญิงคนนี้ พามาที่นี่ด้วยกัน พาไปด้วยกัน ตกลงลง อย่ามาแต่แม่ฉัน ไปให้พ้น อย่ามาแต่ฉัน เราจะคืนเงิน พวกเราน้องชายหลายคน คุณหญิงลูกสาวมหาเศรษฐีล่ะ อย่าขยับ ไม่งั้นเธอจะเล่นกับพวกเรา พี่จะยกเว้นดอกเบี้ย3 วันให้ จะทำยังไง ปล่อยฉัน ไปให้พ้น หยุดเถอะ